Hi สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio นะฮะ เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับการติดตั้งจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆ ในประเทศไทยสำหรับในวันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยมาทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเพลงของรถนะครับ ให้เป็นจอ Android RAM สอง ROM สามสิบสอง จาก MICHIGA นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสาธิตการใช้งานตัวจอ Android ที่ติดเข้ากับตัวรถ TOYOTA CAMRY คันนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจอ Android RAM สอง ROM สามสิบสอง ตัวนี้เนี่ยใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวจอ Android RAM สอง ROM สามสิบสอง ตัวนี้แล้วนะครับ ในรถตัว TOYOTA CAMRY ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ control พวงมาลัยมาด้วยฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเสียงลดเสียงกันดูหน่อย เพิ่มเสียงครับหรือว่าลดเสียง ก็สามารถใช้งานในส่วนของ control พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเลื่อน track ต่างๆเนี่ย แล้วก็ระบบแอร์ต่างๆ ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับในตัวจอ Android ตัวนี้นะฮะเรามาเช็คกันในส่วนของสเปคกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะอ่าก็เป็นในส่วนของพื้นที่จัดเก็บนะฮะ เป็นในส่วนของ ROM ครับ เป็น ROM สามสิบสองกิกะไบต์ครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของตัวอ่าเป็นตัว Android ฮะ สำหรับตัวจอ Android จาก MICHIGA เนี่ยก็เป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ เป็น CPU สี่ Core AllWinner RAM สามสิบสองอ่า ROM สามสิบสอง ตรงนี้นะครับ สำหรับในตัวจอ Android เนี่ยนะฮะ ก็คือเทคโนโลยีที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันมามาใช้งานในตัวเครื่องได้นะครับ เราจะลองดูในส่วนของ YouTube กันก่อนเลยแล้วกัน อ่า ในนี้ก็จะมีเพลงเปิดไปแล้วนะฮะ นี่ก็เป็น YouTube นะฮะ หรือว่าลองเลื่อนคลิปได้ฮะ เป็นเพลง เนี่ยสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ย เราก็ได้ทำการเชื่อมต่อตัวอินเทอร์เน็ตนะฮะ ไว้ข้างบนนี้ สามารถลดเสียงได้นะฮะ จากตัว control พวงมาลัยตรงนี้ฮะ หรือว่าสามารถลดเสียงจากตัวหน้าจอตัวนี้ก็ได้ฮะ อ่า เรามาข้ามโฆษณากันดู
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจหน่อย
นี่ครับผม นี่ก็เป็นการใช้งานในส่วนของ YouTube นะครับ
ขอบคุณที่ออกมา
โอเคครับ เราก็มาดูในส่วนของ Google Map กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เป็นตรงนี้ฮะ ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่าตัวแผนที่ก็จะเริ่มแสดงแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะฮะ ก็คือสามารถนำทางได้จากตรงพิมพ์ตรงนี้นะฮะไปที่เซ็นทรัลบางนานี่นะฮะ ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะครับผมเนี่ย ตัวเครื่องก็จะเริ่มประมวลผลตัวข้อมูลนะครับ สำหรับจอ Android ที่เป็น แรมสอง หรือว่า แรมหนึ่งเนี่ยนะฮะ ผมมีข้อแนะนำนะครับว่าเราต้องทำการปิดตัวแอปบ่อยๆนะฮะ เพราะว่ามีแรมน้อยนะครับ ทำให้ตัวเครื่องอาจจะช้าไปบ้าง กดเส้นทางครับเพื่อนำทาง กดเริ่มครับเพื่อนำทางไปเลย ตัวเครื่องก็จะใช้เวลาประมวลผลสักครู่นึงนะฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลัดพระโอ แปดสิบเจ็ด ซอยจันทราสุขเข้าสู่ซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกสอง
นี่ครับ ตอนนี้ก็จะสามารถนำทางผ่านตัว Google Map ได้แล้วล่ะครับ สำหรับตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งเป็นตัวกล้องหน้านะครับ กล้องบันทึกหน้า เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า เข้าไปด้วยครับ เป็นกล้องบันทึกในระบบ Android ฮะ วิธีการใช้งานเนี่ย เราจะมีในส่วนของแอปกล้องมาให้ด้วยครับ เนี่ยฮะ ภาพจากกล้องหน้ารถนะฮะ ก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอตัวนี้ด้วยล่ะครับ วิธีการดูภาพย้อนหลังของตัวกล้องตัวนี้นะครับ ก็กดมาที่ตรงฟันเฟืองตัวนี้นะฮะ กดการเล่นครับ ปึ๊บนะฮะ ตัวการเล่นเนี่ยก็จะขึ้นเป็นในส่วนของตัววิดีโอต่างๆนะฮะ เรามาลองดูกัน นี่ก็เป็นวิดีโอที่ได้ทำการบันทึกไว้เมื่อสักครู่นะครับ สำหรับตัวกล้องตัวนี้เนี่ย ก็ไม่ได้บันทึกแค่ตัววิดีโอเท่านั้นนะฮะ ยังสามารถบันทึกรูปภาพได้ด้วยครับตรงนี้ จะสังเกตได้นะครับว่าในนี้เนี่ยยังไม่มีรูปภาพครับ เราเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้จากตรงนี้ฮะ กดทีหนึ่งครับ ตรงรูปกล้องตรงนี้ฮะ พักเป็นการถ่ายภาพนะขึ้นปุ๊บ เราลองมาดูภาพย้อนหลังกันการเล่น ปุ๊บเนี่ยฮะ ในส่วนของรูปภาพที่เราทำการถ่ายเมื่อสักครู่ก็อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ก็เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆฮะ เป็นวันที่เวลา ละติจูด ลองติจูด แล้วก็ความเร็วของรถนะครับ สามารถเก็บเป็น เอ่อ เป็น memory ได้นะฮะ หรือว่าสำหรับการใช้งานเดิมๆนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ย ก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับ ก็คือการอ่านไฟล์ต่างๆผ่าน ยู เอส บี ฮะ ผมได้ทำการเสียบตัว ยู เอส บี นะครับ เข้ากับช่อง ของตัวเครื่องแล้วเนี่ย ตัวเครื่องสามารถอ่านทั้งไฟล์เพลงที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ในส่วนของไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับ อ่า เรามาลองดูในส่วนของเพลงกันนะครับ เป็นไฟล์ แฟลก เลยนะฮะ เพิ่มเสียงได้ฮะ
สิ่งที่หายไป
เลื่อนเพลงได้นะฮะ หรือว่าเลื่อนแทร็กนะฮะ จากตัวคอนโทรลพวงมาลัยได้ นะฮะ เลื่อนได้ นี่ก็เป็นในส่วนของตัวไฟล์เพลงนะครับ แล้วก็สามารถปรับค่าตัว เสียงต่างๆได้เนี่ย จากตัวตรงนี้ฮะ หรือว่าสามารถปรับเองก็ได้ฮะ นะฮะ การตั้งการปรับตัวเสียงต่างๆฮะ หรือว่าในส่วนของการอ่านไฟล์ของวิดีโอนะครับ ก็สามารถกดมาที่ตรงนี้ฮะ แล้วเราก็ไปในส่วนที่เรียกว่าวิดีโอตรงนี้ครับ นะฮะ เลื่อนได้ครับ สามารถเลื่อนตรงนี้ได้ฮะ เพิ่มเสียงได้เหมือนกันครับ หรือว่าสามารถกดดูภาพรวมได้นะฮะ จากตัวไฟล์ตรงนี้ฮะ ก็จะเห็นว่าในส่วนนี้เนี่ย เรามี ไฟล์วิดีโออะไรบ้าง แล้วก็เลือกกดดูได้ครับ นี่ก็เป็นการอ่านไฟล์ต่างๆนะครับ ผ่านตัวช่อง ยู เอส บี ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ สนใจในตัว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจอ Android นะฮะ จากบริษัท MICHIGA ทางบริษัทของเราเนี่ย ก็มีจอ Android อีกหลากหลายสเปคเลยนะครับ หรือว่าในส่วนของตัวจอ Android ที่ติดตั้งเข้ากับรถ TOYOTA CAMRY คันนี้เนี่ย ก็ยังมีเช่นกันครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ชื่นชอบในวิดีโอของเราเนี่ย ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ สำหรับท่านไหนที่สนใจตัวสินค้าของเราก็สามารถโทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ดูสินค้าเพิ่มเติมนะฮะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม ครับ หรือว่าเข้ามาเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ พี โอ เอ็น อี ครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยผมนะฮะ แมทธิวจาก พี วัน Car Audio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ จอ Android RAM สอง ROM 32 ติดตั้งกับรถ TOYOTA CAMRY คันนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ